สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นคลาสของการเฉลยละเอียด TOEIC Simulation Test ที่ สอง part ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า Tape Script ที่เอามาประกอบในการเฉลยนี้เนี่ยเขาติดเฉลยมาให้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็จะเห็นว่าอ่าอย่างข้อ หนึ่งคำตอบคือข้อ A อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันไฮไลท์ด้วยสีฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ในคลาสเนี่ยผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับถึงเอ่อ distraction ต่างๆ แล้วก็คำศัพท์เพิ่มเติมว่าในแต่ละข้อมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะก็มาเริ่มต้นกันเลยกับ part ที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง นะครับ ในรูปก็จะเห็นเป็นผู้ชายนะฮะ แล้วก็จ้องมองที่คอม ซึ่งก็แน่นอน he's working at the computer ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะครับ ส่วนข้ออื่นเนี่ย he's opening a window มันมีคำที่ถูกอยู่ แล้วก็มีคำที่ผิดอยู่ใช่ไหมฮะ คือ window เนี่ยมีอยู่ในรูปนะ แต่ว่ากริยา opening ไม่มี นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง trick เวลาเราได้ยิน noun หรือ verb อะไรที่มันไม่ปรากฏในรูปนะครับ ก็ตัด choice filter ทิ้งออกไปได้เลยเนาะ ข้อ C cat มีคำศัพท์นิดหนึ่งครับ คือคำว่า assembling มาจดกันครับ assemble นะครับ assembling มาจากคำว่า assemble อ่าซึ่ง assemble เป็น verb assembling เป็น verb ing นะครับ แปลว่าประกอบนั่นเอง ฉะนั้นความหมายของข้อ C คือเขากำลังประกอบโต๊ะอยู่เนาะ desk แปลว่าโต๊ะนะครับ ก็จดไว้ด้วย โอเค ซึ่งถามว่าในรูปมี desk ไหม มีอยู่นี่นี่เองนะครับ desk กับ table ต่างกันนิดนึง คือ desk มักจะหมายถึงว่า desk คือโต๊ะทำงาน ส่วน table คือโต๊ะทั่วไป โอเคนะครับ ส่วนข้อ D dog นะครับ he's watering some plants นะ อ่ะ ก็ถามว่าในรูปมีอะไรบ้างตามข้อ D dog มีอยู่หนึ่งคำก็คือคำว่าสองคำคือ he's กับ plants ถูกไหมครับ plants หมายถึงต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมต้นไม้เต็มไปหมดเลย แต่ว่ากริยา water นะครับหมายถึงรดน้ำนั่นเอง water เป็น noun คือน้ำเป็น verb ก็คือให้น้ำนะฮะรดน้ำนั่นเองรดน้ำอะไรเอ่ย plants หมายถึงต้นไม้เนาะโอเคครับก็เราจดคำศัพท์กันไปพอสมควรนะครับสำหรับข้อที่ หนึ่ง มาดูในรูปที่ สอง กันครับอ่าเขาบอกว่าเขา A a woman is riding a bike ในรูปมี bike แต่กริยา riding ไม่มี A woman is putting on a helmet นะครับเอ่อทั้ง putting แล้วก็ helmet ไม่มีทั้งคู่เลยนะครับ helmet แปลว่าอะไรเอ่ย helmet หมายถึงจำได้ไหมครับ หมายถึงหมวกนิรภัยนั่นเอง หมวกกันน็อกอ่ะถ้าถ้าแปลให้มันเป็นภาษาง่ายๆนะครับ หมวกกันน็อกนี่เองเรียกว่า helmet นะครับ ต่อมาข้อ C cat a woman is resting resting on a bench ข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้อง เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงถูกเขาทำอะไรอยู่ rest หมายถึงพัก พักอยู่ตรงไหนครับ อยู่ที่ม้านั่งนั่นเอง เก้าอี้นั่ง ม้านั่งนะครับ เรียกว่า bench เนาะ ก็ rest แปลว่าพัก พิง พิงหลังอยู่ใช่ไหมครับ บนเก้าอี้อ่าม้านั่งนั่นเอง เก้าอี้ยาวๆนะครับ ต่อมา โอเค ส่วนข้อ D dog นะครับ ในรูปเนี่ยก็อันนี้ซีออกสแกนมามันก็เลยจางนิดนึง แต่ว่าในหนังสือจริงก็คงเห็นเป็นทะเลอยู่แล้วนะครับคำว่า C มีแต่ walking นะครับ เป็นกริยาที่ไม่มีก็ค่อนข้าง obvious ชัดเจนนะครับสำหรับรูปนี้อ่ะไปต่อที่ข้อที่ สาม กันครับ รูปที่ สาม ครับอ่าข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ยากนะ เพราะว่าเอ่อมีบางคนฟังแล้วแบบนึกไม่ออกเลยว่าคำตอบจะเป็นข้อไหนดีคำตอบที่ถูกต้องก่อนนะครับ คือข้อ C cat. A vendor is selling some merchandise อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปคำศัพท์ของข้อ C กัน แต่ก่อนอื่นมาฟิลเตอร์ข้อ A ข้อ B กันก่อนนะครับ ข้อ A บอกว่า some women women are trying on hats มันมี some women ครับ มีจริงๆครับ มี หนึ่ง มี สอง คนนะ แต่ว่า hats หมวก ไหนคือหมวกนะครับ ยังไม่เห็นมีสักที่หนึ่งนะครับ คือไม่มีคำศัพท์อยู่ในรูปนะครับ ทั้ง verb หรือ noun ก็ filter ออกไปได้แล้ว อันนี้เราดูก็เหมือนกับเป็นหน้าร้านหน้าร้านชั่วคราวใช่ไหมครับ แล้วก็มีของตั้งอยู่ข้างบน แต่ของข้างบนเหมือนจะเป็นแบบเป็นกล่อง เป็นกระบะ เป็นเอ่อปิ่นโตอะไรประมาณนี้มั้งครับนะ รูปไม่ชัดมากเท่าไหร่ แต่ไม่มีหมวก ไม่มี hat แน่นอนนะฮะอ่าข้อ B boy นะครับ the women are moving a display case ข้อนี้ฟังดูเหมือนจะตอบได้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีหลายคนตอบข้อ B ไป แต่ว่าเอ่อ point หลักๆของข้อนี้ไอ้คำว่า display case เนี่ยหรือว่าเอ่อตัวที่ตัวนำเสนอตัวนำแสดงเนี่ยซึ่งมันก็สามารถตีความได้ถึงไอ้ตัวนี้เห็นไหมครับ สิ่งที่เอามา display สิ่งที่เอามาโชว์ของอ่า display แปลว่าแสดงของหรือโชว์ของ case ก็คือตัวตัวเคสนั่นเองตัวอ่าตัวชั้นวางนะครับ ตัวตู้ตู้โชว์ของซึ่งมันก็มีอยู่ในรูปมันก็เป็นไปได้ The women มีไหมมีสองคำนี้มีนะครับ มันฟังดูโอเค แต่สิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้ เป็นคำที่ไม่มีอยู่ในรูปนั่นก็คือคำว่า moving ครับ เพราะเราไม่เห็นมีการเคลื่อนที่เคสเคสเนี้ย display case เนี่ยตู้วางชั้นวางของแผงลอยขายของใช่ไหมครับถ้าอ่าน่าจะเหมาะสมกว่าแผงลอยขายของเนี่ยมันตั้งอยู่กับที่ครับเขาไม่ได้เข็นอยู่เขาไม่ได้ลากมันอยู่เนาะฉะนั้นแล้วข้อ B ก็ผิดตรงที่คำว่า moving นั่นเองอะส่วนข้อ C cat ถือว่าเป็นข้อที่เขาใช้คำยากเพื่อที่ให้เราสับสนว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก ฉะนั้นข้ามมาดูข้อ D dog ก่อน สมมุติว่าตอนที่ฟังอยู่ข้อ C cat เนี่ย a vendor is selling some merchandise เอ๊ะคำไม่คุ้นเลยจะตอบดีไหมนะ ก็มาฟังข้อ D dog ครับ a customer is looking in a mirror คำนี้อ่านว่า mirror นะครับ ไม่ใช่ mirror นะครับ ภาษาไทยเนี่ยอ่านว่า mirror แต่ว่าภาษาอังกฤษควบเป็นพยางค์เดียวคือ mirror เหมือน M M I R R แค่นั้นนะครับ mirror a customer is looking in a mirror ซึ่งในรูปมี a mirror ไหมครับ หมายถึงกระจกเนาะจดไว้หน่อยแล้วกันนะครับ อ่าลูกค้ากำลังมองดูกระจก สิ่งที่เขาถือเนี่ยมันมันไม่ชัดเจนเลยอะมองไม่ออกเลยว่าเป็นกระจก ฉะนั้นก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่น่าใช่นะครับ ข้อ D dog ก็ผิดที่คำว่า mirror นั่นเองก็จบครับ ถึงแม้ข้อ C cat เราจะไม่แน่ใจคำศัพท์ แต่ก็เรียกว่าเป็นข้อที่เราสามารถตัด choice filter out อีก สาม ข้อที่เหลือออกไปได้นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าเราแม่นคำศัพท์ข้อ C cat ก็แน่นอนครับชัดเจนที่สุดถูกต้องนะ เพราะว่า a vendor แปลว่าคนขาย คนขายของเนี่ยครับเขาเรียกว่า vendor นะครับเขาขาย some merchandise merchandise ถ้าแปลง่ายๆนะครับ vendor ถ้าแปลง่ายๆก็คือ seller ใช่ไหมคนขาย vendor คำเดียวกัน merchandise ถ้าแปลง่ายๆก็คือ goods ครับ goods คืออะไรครับ goods ก็คือสินค้านั่นเองนะครับ ก็หมายถึงสินค้าสรุปแล้วข้อ C cat นะครับความหมายคือคนขายกำลังขายสินค้าบางอย่างอยู่ ซึ่งก็เอ่อ general ดีครอบคลุมสำหรับรูปนี้มีคนขายสินค้าอยู่ในมือจบถูกต้องข้อ C cat คือคำตอบนะครับ ก็ทั้งคำว่า vendor แล้วก็คำว่า merchandise ถือว่าเป็น advanced word ใน TOEIC ที่ควรจะต้องทราบไว้ก่อนไปสอบแน่นอน ฉะนั้นไฮไลท์ไว้จดไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับคำว่า display แปลว่าแสดงสินค้าใช่ไหมครับ แสดงสินค้า case ก็หมายถึงตัวตู้ตัวชั้น ตัวที่เป็นเคสนะฮะ ก็คือตู้แสดงสินค้านั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดในกรณีนี้มันก็พอจะแปลรวมๆกันได้ว่าหมายถึงแผงขายของแผงลอยขายของนั่นเองอ่าโอเคนะครับ ไปต่อกันที่ข้อที่ สี่ กันนะโอเคอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ มาดูกันครับกับรูปนี้เป็นอะไรครับเนี่ยมีเก้าอี้อยู่ติดกับแม่น้ำใช่ไหมครับ แล้วก็มีมีร่มกางไว้แบบพักร้อนเนาะอ่ะ A large tent is being assembled. แน่นอนครับ tent หรือเต็นท์เนี่ยในภาษาไทยก็เต็นท์ทับศัพท์มา อันนี้ไม่ใช่เต็นท์นะครับ เต็นท์มันต้องเข้าไปนอนได้ นี่เรียกว่า umbrella เนาะร่ม ส่วน assemble ก็ไม่มี assemble เมื่อกี้เราเจอไปในข้อที่ หนึ่ง ใช่ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยแปลว่าอะไรครับ assemble หมายถึงประกอบนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีทั้ง noun ตัวนี้แล้วก็ไม่มีทั้ง verb ตัวนี้ก็ผิดไปแล้ว Some stairs lead to a boat. อ่า stairs มีไหมครับ stair แปลว่าบันไดเนาะมีนะครับ บันไดมีอยู่ในรูปดูให้ดีบันไดอยู่ตรงไหนเอ่ย บันไดอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า แต่ว่าสิ่งที่ผิดคือ lead to a boat lead แปลว่านำไปสู่นำไปสู่เรือ แต่เรือไม่มีในรูปนะอ๋อเรือมีอยู่คือตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะสองตัว เวลาดูรูปก็ละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมบางทีบางทีแล้วก็มีอยู่คือข้อ หก เนี่ย สิ่งที่มาเป็นคำตอบไม่ใช่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในรูปนะครับ ตรงเนี้ยอย่างรูปนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือเก้าอี้นะครับ แต่ว่าเผื่อไว้นะครับ เผื่อเขาออกข้อยากๆบางทีอาจจะไปโผล่ข้อที่พูดถึงเรือก็ได้ ก็มีก็พยายามดูให้ทั่วถึงดู background ให้ดีนะครับ แต่ว่าไอ้คำว่า lead to เนี่ยมันผิดตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด lead to หมายถึงว่าขึ้นบันไดไปแล้วปุ๊บต้องเป็นเรือเลย เพราะว่าบันไดมันขึ้นไปความหมายคือบันไดมันนำพาขึ้นไปอย่างเรือนั่นเอง ซึ่งก็มันไม่ มันไม่ใช่ท่าเทียบเรือนี่เนาะ มันเป็นทางขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งของร้านเฉยๆนะครับอ่าข้อ C cat some umbrellas have fallen on the ground มี umbrella ครับ เริ่มมี umbrella แล้วถูกต้อง แต่ว่า fallen ทุกคนคงทราบคำนี้ดีก็คือ ล้มลงบนพื้นนะครับ ground แปลว่าพื้นก็จบกันตรงนี้ครับยังไม่ได้ล้มคำตอบคือข้อ D dog นะครับ some chairs are facing the water แค่นี้เอง simple สุดๆเลยนะ ก็เก้าอี้หันหน้าไปทางแม่น้ำจบ ง่ายมากง่ายนิดเดียวนะครับ ตรงตัวสุดๆ face เป็น noun แปลว่าหน้าหน้าของเราใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ดูให้ดีนะครับ นี่เป็น verb เพราะว่าอยู่หลัง are ลงท้ายด้วย ing ความหมายของ face เมื่อเป็น verb ก็หันหน้านั่นเองนะครับ หันหน้าสู่น้ำนั่นเองนะครับ โอเคสี่ข้อแล้วไปต่อข้อที่ ห้า ครับอ่าอยู่ในครัวกันบ้างเนาะมีผู้ชายสองคนครัว ข้อ A นะครับ One of the men is setting a table โอเค table ไม่มีจบกันตรงนี้นะครับ One of the men is mopping the floor mop คำนี้น่าจะเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับ mop หมายถึงไม้ถูพื้นนั่นเอง ก็เป็น verb ก็ความหมายเดียวกันแหละถูพื้นนะครับ ซึ่งพื้นมีแต่ mopping ไม่มีตรงตัวนะครับ The men are working in a kitchen ข้อนี้เหมือนแจกคะแนนนะครับ เพราะว่าตรงเป๊ะมากๆ นี่คือ kitchen รู้อยู่แล้ว ส่วนข้อ D dog มาดูกันนะครับมันผิดตรงไหน The men are shopping in a grocery store แน่นอนเขาทำงานอยู่ นี่ดูกันดูออกกันอยู่แล้วนะครับ คงไม่ได้มาช้อปปิ้งนะครับ ส่วน grocery stores มาทวนคำศัพท์นิดนึง ซึ่งอันนี้ไม่มีอยู่ในรูปแน่นอนนะครับ เพราะว่าในรูป kitchen groceries หมายถึงของชำนะ พวกแบบผักเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ grocery store ก็เหมือนกับเหมือน gourmet market นะฮะ เหมือนตลาดนั่นเองเนาะ โอเค ไปก็ข้อสุดท้ายของ part หนึ่งนะครับ รูปนี้มีแท็กซี่มีรถอยู่ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ มีบ้านเรือน มีต้นไม้ มีฟุตบาท มีคนเดิน มีเสาไฟฟ้านะครับ มีป้ายเสาไฟจราจรเนาะก็พยายามดูให้ทั่วๆ ข้อ A ครับ A road is being paved by a construction crew ข้อ A ก็ไม่ถูกอยู่แล้วแหละ ความหมายมาดูกันนะครับ ถนนกำลังถูก pave อ่านี่เป็นคำศัพท์ pave หมายถึงลาดยางอ่าปูถนนนั่นเองอ่าปูถนนหรือลาดยางนะครับ จริงๆมันก็คำเดียวกันใช่ไหมถ้าถนน เพราะถนนเป็นยางมะตอยนะครับอ่าโดยทีมนะครับ crew ก็คือทีมเหมือนกับ cabin crew ใช่ไหมครับ คนที่อยู่ในเครื่องบินนะครับ construction ก็ก่อสร้างโดยพนักงานก่อสร้างนั่นเองนะครับ construction crew ซึ่ง pave กับ construction crew นี่ไม่มีเนาะสองอันนี้ไม่มีก็ไปต่อที่ข้อ B นะครับ a vehicle มีอยู่ครับ vehicle แปลว่ายานพาหนะ รถยนต์คือหนึ่งในยานพาหนะก็ศัพท์จดไว้นะครับ vehicle อ่านว่า vehicle นะครับ ยานพาหนะอ่า has been parked ซึ่งมันฟังดูจะถูกแล้วจะถูกแล้วนะครับ ข้อ B ก็เวลาตอนแรกที่ฟังคิดว่ากำลังจะกา แต่ว่าสุดท้ายนะครับ garage ไม่ถูกต้องนะครับ garage แปลว่าโรงรถถูกไหมถ้าเกิดไม่แม่นคำนี้อาจจะมีเผลอตอบได้นะอ่าต้องเป็นโรงเก็บรถนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้จอดอยู่ outdoor อยู่ข้างนอกนะ ต่อมาข้อ C cat ครับ some men are repairing a building some men พูดมาถึง some men มันก็จบตรงนี้แล้ว เพราะว่าในรูปเอาจริงๆ มีคนอยู่คนเดียว ซึ่งมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรด้วยนะครับ ถ้า some men มันต้องมีคนหลายคนแล้วแหละ แล้วก็ repair แปลว่าซ่อมนะครับ ต้องซ่อมตึกอยู่ ซึ่งก็ตึกมันก็ปล่อยไว้เฉยๆอ่าสุดท้ายคำตอบคือข้อ D dog นะครับ ข้อ D dog โอเค some trees have been planted along a walkway ต้นไม้หลาย ๆ ต้นบางต้นสองสามต้นได้ถูกปลูกไว้นะครับ ไปตามทางเดิน plant แปลว่าปลูกนะครับ plant ถ้าเป็น noun อันนี้อันนี้เป็น verb นะครับ แต่ถ้าเป็น noun แปลว่าต้นไม้อ่าส่วนถ้าเป็น verb ก็คือทำอะไรครับ คนมา plant a plant ก็คือคนมาปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ plant เป็นคำศัพท์ที่ควรทราบไว้ด้วยอ่าก็ต้นไม้ปลูกไว้ตามทางเดินตามนี้เลยครับ ตามรูปเลย ซึ่งข้อนี้อย่างที่ได้พูดไปตอน part ที่สี่ว่าเอ่อข้อที่สี่ว่านี่เป็นตัวอย่างที่เขาหยิบยกสิ่งของวัตถุนะครับ หรือสิ่งที่อยู่ด้านหลังที่ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมา ที่เราไม่ได้คาดเดาว่ามันน่าจะตอบอย่างนี้ มันก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่คนไปเพ่งเล็งก็คือรถเป็นตัวดูดโฟกัสของเรา แต่ก็อย่าลืมว่า part หนึ่งนะครับคำตอบอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรที่โดดเด่นเลยก็ได้ อาจจะมาจากอะไรที่อยู่ข้างหลังรูป ฉะนั้นแล้วนะครับก็จากเทคนิค strategy ของ part ที่ หนึ่ง ที่เราได้รีวิวกันไปเนาะอย่าลืม หนึ่ง ก็คือฟิลเตอร์ข้อที่มีคำผิดออกไปก่อน เพราะว่ามันอย่างน้อยก็ช่วยตัด choice เราสองที่สำคัญนะครับก็คือดูเรียกว่าให้ละเอียดทั่วทั้งรูปนะครับ อย่ามองข้ามก่อนที่เราจะฟังไอ้ choice ของมันออกมาเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ตัวที่โดดเด่นอย่างเดียวดูไปถึง background ด้วยว่ามีอะไรใครทำอะไรอยู่ข้างหลัง เพราะมันอาจจะเป็นคำตอบก็ได้เนาะก็ part ที่ หนึ่ง เราเฉลยกันจบเรียบร้อยไปต่อกันที่ part ที่ สอง ครับเฉลยละเอียด part ที่ สอง กันแล้วนะครับผมกับข้อที่ เจ็ด เนาะโอเค ข้อที่ เจ็ด ครับมาดูกันอ่า how long was your vacation เอ่อถามว่า how long ก็ทวนกันหน่อยนะฮะ ถามว่า how long สิ่งที่ expect ได้คำตอบก็ต้องเป็น duration นะครับ เป็นช่วงเวลานะครับ ซึ่งแน่นอนมันมีข้อ B นะครับ แต่ข้อ B ไม่ใช่ช่วงเวลา ข้อ B เป็นข้อ B เป็นจุดเวลาเรียกว่า specific time นะครับ next summer in August ไม่ได้บอกว่าช่วงระยะเวลานานเท่าไหร่ แต่ข้อ C เนี่ยชัดเจนตามที่เฉลยไว้เลยนะครับ a week and a half นะครับ ซึ่งมันก็คือ หนึ่งอาทิตย์ครึ่งใช่ไหมอ่า ก็ตรงไปตรงมาเนาะคำถามก็คือว่า วันหยุดของคุณใช้วันหยุดของคุณ คุณหยุดไปนานเท่าไหร่นั่นเองนะ โอเค ต่อมาข้อที่ แปด นะครับ Yoshi did you buy your plane ticket yet อย่าลืมใน TOEIC นะครับ เป็น international test ฉะนั้นเรา expect ได้ว่าก็ต้องมีชื่อคนหลากหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะญี่ปุ่น เอเชีย จีนนะฮะ ชื่อเกาหลีหรือชื่ออินเดียนะครับ มีเต็มไปหมดเลยเนาะ ก็ expect ไว้ด้วยละกันนะถามว่า did you buy a plane ticket yet คุณซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วหรือยังคำตอบก็ต้อง confirm ว่าซื้อแล้วหรือยังไม่ซื้อนะครับ ข้อ A is it still raining ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับฝนยังตกอยู่ไหมข้อ B yes I bought it yesterday ใช่ฉันซื้อแล้วเมื่อวานนี้ตอบมาตรงตัวข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ง่ายข้อหนึ่งนะครับ ส่วนข้อ C ให้สังเกตครับเขาเล่นกับเราเรื่องของอะไร ตอบว่า it's my favorite brand นะครับ เป็นแบรนด์ที่ฉันชอบมากเลย คือเขามาเล่นเราเนี่ยในเรื่องของหนึ่งนะครับว่าคุณซื้ออะไรบางอย่างหรือยังใช่ไหมก็อาจจะหมายถึงว่าซื้อแบรนด์นี้แล้ว แต่ก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเขาเคลียร์ clarify มาชัดเจนว่ามันต้องเป็น plane ticket อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะมา distract เราให้เราสังเกตไว้นะครับ ก็คือคำว่า ticket เนี่ยไอ้คำว่า brand ตัวนี้มันไปออกเสียงคล้ายๆกันกับคำว่า band ใช่ไหมครับ band ที่แปลว่าวงดนตรี ซึ่งถ้าเกิดเราฟังคำว่า plane ข้างหน้า ticket ไม่ทันหรือฟังไม่ดีเนี่ยก็อาจจะตีความได้ว่าไอ้คุณซื้อตั๋วคอนเสิร์ตหรือตั๋วไปดูวงอะไรหรือยังได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็part สองสติต้องอยู่กับเนื้อกับตัวให้มากที่สุดนะครับ โอเค ต่อมาข้อที่ เก้า <clears throat> Could you hold the door open please ช่วยเปิดประตูค้างไว้หน่อยได้ไหมนะครับ hold the door open หมายถึงเปิดประตูค้างไว้อ่าฉะนั้นคำตอบก็คือทำได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็อ่าคำตอบตอบข้อ C นะครับ ตามนั้นเลย โอเค ส่วนข้อ A through the front door through แปลว่าผ่านอ่า through หมายถึงผ่านนั่นเองนะครับ ก็เอ่อไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับ ช่วยเปิดประตูค้างไว้หน่อยได้หรือไม่นะครับ กับฉันเดินผ่านประตูไปนะครับ ไม่เกี่ยวกัน Sorry there aren't any left ขอโทษทีมันไม่มีอะไรเหลือแล้ว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ เป็นคำตอบคนละอย่างกันเลย ก็ข้อ C cat ครับ sure no problem แน่นอนไม่มีปัญหา ช่วยเปิดประตูค้างไว้หน่อยได้ไหม แน่นอนไม่มีปัญหา ก็ฟังดูดีถูกต้องนะครับ match มากที่สุดแล้ว โอเค ต่อมานะครับ ไปต่อกันที่ข้อ สิบ ครับ What do you want to eat for lunch ถามว่า what อ่า ก็ expect ได้ว่าคำตอบต้องเป็น item นะครับ นี่คือสิ่งที่ expect ได้อย่างง่ายที่สุดเนาะ ก็คือเป็นรายการของสิ่งของตอบมา แต่ว่าก็มีkeyword คือคำว่า eat แล้วก็ lunch ซึ่งมีอยู่ข้อเดียวแหละที่เป็นอาหารนะครับ eat lunch ก็ต้องเป็นอาหารเนาะ ก็ let's have sandwiches อยากไปกินแซนด์วิชกันเถอะใช่ไหมก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับข้อ A มีคำศัพท์เล็กน้อยนะครับ คือคำว่า escalator หมายถึงอะไรครับ escalator หมายถึงบันไดเลื่อนในห้างเนี่ยนะครับเรียกว่า escalator ส่วนข้อ B Distract เล็กน้อย twist นิดนึง แต่มันไม่ใช่คำตอบที่ถามว่าคุณอยากกินอะไรเขา B บอกว่ามันอร่อยมากเลย มันตอบไม่ตรงคำถามนะ โอเค สิบเอ็ด นะครับ Why has the company's annual profit decreased? ทำไม เวลาถามว่า why นะครับคำถามที่ขึ้นต้นว่า why หรือถามขึ้นต้นว่า how เนี่ย บอกได้เลยว่าคำตอบนะครับ มันคาดเดายากนะครับ อืม เพราะว่าเหตุผลหรือวิธีการทำเนี่ยมันเป็นไปได้ร้อยแปดพันเก้าอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องฟังให้ดีว่า A B หรือ C ที่เป็นเหตุผล แต่แต่มันมีตัวช่วยนิดนึง เพราะว่าข้อ A เป็นข้อที่มีคำว่า because ซึ่ง because มักจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มักจะเป็นสิ่งที่รองรับกับคำว่า why อยู่แล้วนะครับมาแปลคำถามกันนะครับทำไมกำไรรายปีนะครับของบริษัทถึงลดลงจดคำศัพท์ไว้หน่อยนะครับ annual แปลว่ารายปี profit ทราบกันอยู่แล้วนะครับกำไร decrease ตรงข้ามตรงข้ามนะครับกับคำว่า increase นั่นเองนะครับก็ increase แปลว่าเพิ่ม decrease ก็แปลว่าลดนะเพราะว่ายอดขายได้ตกลงมาตรงตัว ข้อ B หมายถึงเป็นกราฟที่มีรายละเอียดเยอะมากไม่เกี่ยวกันนะครับ ข้อ C ปฏิทินของบริษัทเสร็จแล้วเกี่ยวอะไรกับ annual profit ถูกไหมครับ โอเค ต่อมา สิบสอง นะครับ Where's the client directory you borrow? อ่าถามว่า where ก็เทคนิคเล็กๆ น้อยๆสำหรับข้อที่มันตรงไปตรงมา ถามว่า where ก็ expect คำตอบเป็น location นะครับ ก็อย่างน้อยๆนะครับ ก็พอจะถ้าฟัง where ได้ชัดเจนคำอื่นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเบลอไปนะครับ ก็อย่างน้อยพอที่จะเดาตอบข้อ B ได้ เพราะข้อ B เป็นข้อเดียวที่มี direction อ่าที่มี location อยู่ เพราะว่าข้อ B มีคำว่า drawer นะครับ drawer หมายถึงเก๊ะเก๊ะใต้โต๊ะนะครับ ลิ้นชักใต้โต๊ะนั่นเอง ซึ่งเป็นคำเดียวใน สาม choice นี้ที่เป็นตำแหน่งเนาะอ่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับคำความหมายนะครับ where's the client directory you borrowed หมายถึงว่าไอ้รายการนะ directory หมายถึงรายชื่อรายการรายชื่อนะครับอ่าของลูกค้าที่คุณยืมไปเนี่ยอยู่ที่ไหนนึกถึงสมุดที่แบบสมุดจดรายชื่อลูกค้าเป็น list ไว้เป็นเล่มๆนะครับอ่าที่ยืมไป borrowed ก็ทวนกันนิดหนึ่งแล้วครับแล้วกันนะครับ ยืมไปอยู่ที่ไหนข้อ A บอกว่าเป็น a wonderful film director นะครับ director หมายถึงผู้กำกับอ่าใช้กับใช้คู่กับฟิล์มเนี่ยมันแปลว่าภาพยนตร์อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ อันนี้มาเล่นที่คำว่า directory กับ director เฉยๆนะ แต่ว่าพูดถึงฟิล์มก็คงชัดเจนนะครับว่ามันไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว wonderful ก็ยอดเยี่ยมมาก ข้อ B เป็นคำตอบนะบอกว่าฉันเอามันกลับใส่กลับคืนไปในเก๊ะใต้โต๊ะให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ ส่วนข้อ C cat ไม่ได้ตอบถึงสถานที่เลยนะครับ No, she didn't need it ไม่เธอไม่ต้องการ ซึ่งไม่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องของ where อยู่แล้วนะครับ โอเค ข้อที่ สิบสาม แบบนี้เรียกว่า tag question นะครับ ก็คือต้องการการ confirm ว่าใช่หรือไม่อยู่ดีก็แปะไว้ให้นะฮะว่ารูปแบบของ tag question ก็คือขึ้นต้นด้วยประโยคบอกเล่าใช่ไหม This is your bag บอกเล่ามาเลยนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย เรียกว่า modal verb แล้วก็มาเป็น subject นะครับ pronoun ของ subject แบบนี้ ซึ่งไอตัว tag question เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือจริงหรือไม่นั่นแหละอ่านี่เป็นกระเป๋าของคุณใช่หรือไม่จริงหรือไม่นะข้อ A no they usually don't ไม่ พวกมันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น <laughs> แปลไปก็งงๆไปนะครับ ก็ข้อข้อ A เนี่ยไม่ถูกอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ตามถ้าเกิดพิจารณาในเรื่องของ grammar ยิ่งเห็นชัด เพราะว่าเขาขึ้นต้นว่า this มี this is your bag isn't it แปลว่า bag เนี่ยมีอยู่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ มีอยู่กระเป๋าอันเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอบมาว่าเป็น they ซึ่งใช้เรียกว่าใช้ pronoun ผิดตัวมันก็ไม่สามารถประติดประต่อกันได้นะครับอ่าเพราะว่าตรงนี้ควรจะต้องเป็น it ถ้าสมมุติว่าใช่นะก็ต้องควรจะต้องเป็น it ใช่ไหมครับอ่ะต่อมาข้อ B we will meet in the baggage claim area แล้วเขาถามว่ากระเป๋าใช่ของคุณหรือไม่นะครับ เราจะไปเจอกันในที่เคลมสัมภาระตอบไม่ตรงคำถามไปไกลเลยนะฮะข้อ C นะครับใช่แล้วฉันคงจะลืมมันไว้อ่าก็คงมีใครมาแบบไปหาเจอใช่ไหมครับจากที่หนึ่งแล้วก็แบบ this is your bag isn't it ถามว่านี่กระเป๋าคุณใช่ไหมอ่าใช่ฉันคงลืมมันไว้ขอบคุณมากประมาณนี้เนาะอ่า scenario ของมันข้อ สิบสี่ นะครับ why don't we check the weather before we leave อย่าลืมอ่า why don't นะครับนี่เป็นสิ่งที่ผม stress out ตั้งแต่ตอน review part สองคำถาม ดับเบิลยู เอช ว่า why don't เนี่ยไม่ได้ถามว่า why ไม่ได้ถามถึงเหตุผลนะครับ why don't มันคือการ suggestion นะครับเป็นการแนะนำให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่น why don't we eat lunch now ไม่ได้ถามว่าเหตุผลในการกินอาหารเที่ยง แต่ why don't we eat lunch now ก็คือชวนไปกินอาหารเที่ยงตอนนี้นะฉะนั้น why don't we check the weather before we leave ก็คือชวนให้เช็คสภาพอากาศก่อนเราจะออกอ่าออกจากตรงนี้ไปนะครับ ก็ถ้าแปลให้มัน smooth หน่อยก็เราเช็คสภาพอากาศกันก่อนที่เราจะออกไปดีไหมอ่าความหมายของ why don't เนี่ยมันคือดีไหมนะฮะประมาณนั้น โอเค ชวนนะครับเป็นการชวนอย่าลืมไม่ได้ถามถึงเหตุผลใดๆอ่ะก็ข้อ A ตามนั้นเลยนะครับ เป็นการ confirm ถึงคำชวนก็คำชวนต้อง confirm นะครับว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับโอเค I'll do that โอเค ฉันจะทำตรงประเด็นเป๊ะเลย ส่วนข้อ B about seven days ชวนไปเช็คสภาพอากาศ แต่ตอบว่าประมาณ เจ็ด วัน <laughs> นะฮะ ข้อ C นะอันนี้มาใช้คำว่าเช็คกับเช็คตัวนี้มาเล่นพ้องเสียงกันใช่ไหมครับ แต่ไม่ถูกต้องนะ No a checking account อันนี้แปลว่าเป็นบัญชีบัญชีกระแสรายวันนะครับ ซึ่งคนละเรื่องกันอยู่แล้วนะครับ checking account ถ้าแปลตรงๆก็คือบัญชีออกเช็ค ซึ่งในภาษาไทยเนี่ยนะครับเราจะกำหนดคำนี้หมายถึงบัญชีกระแสรายวัน บัญชีกระแสรายวันเป็นบัญชีที่เราสามารถ เขียนเช็คออกได้นะครับ บัญชีออมทรัพย์เขียนไม่ได้นั่นเอง ก็อย่าลืมละกันหมายถึงตัวนี้นะครับ ก็คำภาษาอังกฤษเรียกว่า a checking account นะครับ โอเค ข้อที่ สิบห้า <clears throat> Who's on the team for this marketing campaign? ข้อนี้นะครับมีkeyword who เป็นตัวใบ้อยู่ ซึ่งก็พอจะใช้เทคนิคนี้ได้ว่า who นะครับ เรา expect คำตอบเป็น person เป็นคนใช่ไหม Who's on the team for this marketing campaign? อ่าได้ยิน who คำเดียวข้อนี้พอจะตอบข้อ A ได้เลย เพราะว่าข้อ B และข้อ C ไม่มี person อยู่เลย มีแต่ข้อ A ซึ่งมันเป็นชื่อเกาหลีใช่ไหม so he นะครับ just updated the list of names อ่าก็มีชื่อคนอยู่ drop เข้ามาเป็น person ก็โอกาสที่จะตอบของ who ก็สูงมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ได้ยิน B และ C ไม่มีคน ชื่อคนอยู่ก็ตัดทิ้งได้เลยตอบข้อ A สบายมากนะครับอ่าถ้าแปลคำถาม Who's on the team for this marketing campaign? ใครอยู่ในทีมแคมเปญการตลาดนี้นะครับ ก็ so he เพิ่งอัปเดตชื่อของรายชื่อของคนเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ก็อ่ะก็จริงๆแล้ว ถามว่าโซฮีอยู่ในทีมไหมไม่ได้อยู่แต่โซฮีเป็นคนอัปเดตรายชื่อว่าใครอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ใกล้ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะ ถึงแม้ไม่ได้ให้มาตรงๆ แต่ก็โอเคนะอ่ะส่วนข้อ B นะครับ ระหว่างกะที่อยู่ก่อนหน้ากะทำงานนะครับ shift กะทำงานที่อยู่ก่อนหน้าไม่เกี่ยวกันนะครับ No, it was last week. ไม่ถามถึง who ตอบไม่ อันนี้ก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็ชัดเจนเนาะสิบหก นะครับ Can I put these boxes in the storage room? ก็วงไว้เลยนะครับว่าข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่น่าสนใจควรจะสังเกตไว้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อที่ถามอย่างหนึ่งแต่ตอบไปอีกอย่างหนึ่งนะครับถามว่า Can I put these boxes in the storage room? ฉันเอากล่องเหล่านี้ไปใส่เก็บไว้ในห้องเก็บของได้หรือไม่ ซึ่งจริง ๆ แล้วคำตอบเนี่ยมันควรจะตอบว่าเก็บในห้องเก็บของได้หรือเก็บในห้องเก็บของไม่ได้ใช่ไหมได้หรือไม่ได้นะแต่ว่าคำตอบมาตอบข้อ C เนี่ยดูก่อนเลยครับ อันนี้ไม่ได้บอกตรงๆว่าได้หรือไม่ได้ แต่เขาตอบว่ามีพื้นที่เหลืออยู่ในตู้นี้นะมีพื้นที่เหลืออยู่ในตู้นี้ ซึ่งนะครับเขาไม่ได้confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเก็บในห้อง storage ได้หรือไม่ แต่บอกว่าให้คุณเป็นการ suggest ต่อไปอีกทอดหนึ่งว่าไอ้กล่องเหล่านี้ these boxes เนี่ยให้คุณเอามาใส่ใน closet นี้แทนนะครับ ซึ่งก็เป็นคำตอบที่อ้อมไปอ้อมมานิดหนึ่งไม่ได้ตรงตัว ไม่ได้เป็นสิ่งที่เรา expect ได้ตามตามทฤษฎีนะครับอ่ะก็ฉันเอากล่องเหล่านี้ไปไว้ในห้องเก็บของได้ไหมตอบว่ามีพื้นที่เหลืออยู่ในตู้นี้นะ ก็คือเอามาใส่ตู้นี้เลยเถอะใช่ไหมฮะโอเค อาจจะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า closet หรือตู้เก็บของเนี่ยอยู่ใน storage room หรือไม่ได้อยู่ใน storage room อันนี้ไม่ได้บอกมา แต่ว่าถ้าพิจารณาเทียบกับข้อ A นะครับ uh, the yearly inspection ตอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ inspection แปลว่าการตรวจสอบ Yearly ก็รายปีนะครับ เอากล่องไปเก็บในห้องเก็บของได้ไหม การตรวจสอบรายปี นี่ไม่ใช่คำตอบนะครับ My phone stores over five hundred photos อันนี้พูดออกทะเลไปคนละเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าถามถึงเอากล่องไปเก็บในห้อง แต่ตอบว่ามือถือของฉันเก็บรูปได้เกิน ห้าร้อย รูปนะเอ่อคือมันใช้คำว่า stores มาคู่กันเฉยๆนะครับ เราได้ยิน storage แต่ไม่ได้แปลว่าคำตอบต้องมีคำว่า store อยู่ในนั้นถูกไหมแค่ใช้คำพ้องเสียงให้มันฟังดูเกี่ยวข้องกันนะครับอ่ะสิบเจ็ด นะครับ ต่อมา Where did Naomi save the files for our presentation นะครับ ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เริ่มจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ part สองสำหรับ test สองอันนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้ว where เรา expect ได้ว่าต้องเป็น location เป็นคำตอบ แต่ข้อนี้นะครับไม่ได้มี location แบบชัดเจนขนาดนั้นเนาะคำถามถามว่า Naomi เก็บไฟล์ของเราไฟล์ presentation ของเราไว้ที่ไหนนะครับคำตอบก็คือเธอส่งมาให้ในอีเมลแล้วอ่าไม่ได้บอกว่าเธอเก็บไว้ในคอมของเธอ หรือเธอเก็บไว้ใน cloud หรือเก็บไว้ใน Drive หรือเก็บไว้ในลิ้นชัก แต่บอกว่าไม่ต้องห่วงเธอส่งมาในอีเมลของเราแล้ว ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ไปด้วยกันได้นะครับกับคำถาม ก็เรียกว่านี่คือรูปแบบของคำถามแบบ สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับ part ที่ สอง ก็คือเขาจะทำให้คำตอบเนี่ยมันไม่ตรงตัวมากขึ้น อย่างเช่น where จากเดิมที่ถ้าแบบตรงไปตรงมาเนี่ยถามว่า where ควรจะต้องเป็น location สถานที่ใช่ไหมครับ แต่ก็ expect ได้เลยนะ สองพันยี่สิบ นะครับคำตอบมันจะ twist มากขึ้น มันจะมีเรียกว่า complex มีความซับซ้อนมากขึ้น ไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบก่อนแล้วเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ข้อ C เมื่อเทียบกับข้อ A และข้อ B เนี่ยมันชัดเจนและมันถูกต้องกว่าแน่นอนที่สุดนะฮะ เพราะว่าข้อ A บอกว่าอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้คือมันไม่เกี่ยวกันเลยกับเรื่องของเก็บไฟล์เขาไม่ได้ถามถึงเวลา ส่วนข้อ B นะครับ How can you tell คุณจะบอกได้ยังไงล่ะอ้าวมาย้อนถามเขาอีก ซึ่งก็ไม่ควรจะเป็นคำตอบนะครับอ่าโอเค สิบแปด How did you hear about the open position at our pharmacy นะฮะมาดูกันครับ อันนี้ต้องแปลครับ เพราะว่าคำถามถามตระกูล how หรือ why เนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ เพราะว่าคำตอบมันเป็นร้อยแปดพันเก้านะครับ อย่างไรวิธีการ เรื่องอะไรล่ะ คุณได้ยินเกี่ยวกับตำแหน่งที่เปิดรับที่ร้านขายยาของเรามาจากไหนได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็ position หมายถึงตำแหน่งงานนะครับ ก็ open position หมายถึง